จ้า สวัสดีจ้าพี่น้อง จูดี้พาลุยนะจ้าพี่น้อง มื้อนี้พาพี่น้องเข้าป่าข้าวโพดจ้าพี่น้อง มาหักข้าวโพดจ้า ป่าข้าวโพดเฮานะจ้านี่ ป่าข้าวโพดค่ะ มาหักข้าวโพดจ้าพี่น้อง สิไปต้มพี่จ้าพี่น้องมื้อนี้ โอ้ย มันแก่แล้ว โอ้ย จักอันใดเป็นอันใดเนี่ยดอก เอาแต่ซุมมันแก่ๆ แล้วเฒ่าเอ้ยเฒ่า มันบ่แก่อย่าเอาเด้อ โอ้ย ข้าวโพดมีแต่ฝักใหญ่ๆ พี่น้อง แต่ซุมมันฝักใหญ่ๆ อุ้ย ปีมีแต่ฝักใหญ่ๆ แต่ซุมไหมมันแห้งๆ ป่าข้าวโพดเฮาก็หลายจ้ะ พี่น่ะป้าทั้งผิดเหรอ พี่ ซุมฝักดำๆ พี่ แม่นหมดแล้วนี่ ซุมดำๆ นี่ พี่ เอา แม่นหมดแล้วนี่แล้ว นี่ซุมฝักอุ้มลุ่มอิ่มริมนี่ หักข้าวโพดสิไปต้มจ้า พี่ปะ ฝักใหญ่ใจสปอร์ตมาก เว้ย พี่น้องเพิ่น อันนี้ก็แม่นนี่เถอะ
ฝักใหญ่จ้า ฝักใหญ่
อยู่ข้างหลังเจ้าของมื้อนั่นน่ะ ผู้หักข้าวโพดแต่หัวกะสิได้สอนพี่น้อง ปกติแม่นแม่บ้านเป็นผู้หัก เราโดนๆ จั่งหักเทื่อ ข้าวโพดมีแต่ฝักใหญ่ๆ อันนี้ข้าวโพดพันธุ์เฮาซื้อมาจ้ะพี่น้อง เปลี่ยนพันธุ์ทุกปี อันนั้นฝักมันบ่ได้มาตรฐานพี่น้อง ฝักไม่ได้มาตรฐานจ้ะ เอาจักสอบมื้อนี้เถอะ ฮะ เอาจักสอบ ข้าวโพดเฮามันต้อง อายุมันต้องได้ 65 มื้อได้จ้ะพี่น้อง จั่งสิพอหักพอดี อันนี้นับตามวันตามอายุมันเป๊ะเลยจ้ะ ก็สิพอดีเลย เนื้อมันสิแซ่บ จะเหนียวนุ่ม คันบ่ฮอดก็คืออ่อนโพดจ้ะ บ่ฮอดอายุมันก็คือมันอ่อน คันฮอดอายุมัน มันสิพอกินพอดีเลยจ้ะ นี่ข้างหลังเจ้าของนี่ฝักหนึ่งพ่อ มันสิแก่บ่นี่ นี่ นี่สองฝักนี่เห็นบ่ นั่น ซุมนั้นแม่นหมด แต่ว่ามันก็สิค่อยนั่นไปอยู่จ้ะ นี่ นี่พ่อนี่ นี่ ก็แข็งแรงมากเลยพ่อบ้าน ปะนะ ถิ่มบุบะบุบะ ข้างหน้าเป็นจั่งใดเจ้า พี่นะพ่อ เอ้ย อันนี้ก็คือไอ้ครบอายุ 65 มื้อพอดีแล้วจ้ะ เลยมามื้อสองมื้อนิดๆจ้ะ แต่ว่าก็บ่เป็นหยัง ที่เลยก็บ่แม่นหยังนี่พี่น้อง ฝนตกตลอดจ้ะ ตกบ่หยุดบ่หย่อน บ่พอสิได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนะจ้ะ พี่น่ะพ่อจุ่มนี่ ข้าวโพดเฮามีสองพันธุ์จ้ะพี่น้อง อันนี้พันธุ์ อีกพันธุ์หนึ่ง อันนี้สิพันธุ์ใหญ่ อันนี้ แต่ว่าก็แฮ่งเป็นข้าวโพดข้าวเหนียวอยู่จ้ะ จำชื่อพันธุ์ก็บ่ได้พี่น้อง เอามาปลูก อันหนึ่งเป็นสามสายพันธุ์ที่เฮาผสมเองจ้ะพี่น้อง สามสายพันธุ์บ่ทันได้ไปหักอยู่จ้ะ แต่ละปีก็คือเปลี่ยน แต่ว่าพันธุ์เพิ่นก็โอ้ยแพงคัก โลหนึ่งเลย 700 800 พี่น้อง สายพันธุ์ซุมนี้แพงจ้ะ งามๆ งามๆ พี่น้อง ฝักใหญ่ๆ เลยจ้ะ พุ่น พุ่นอะ พี่น้องก็หลาย แม่เอ้ยมด เพราะว่ามันหวาน ข้าวโพดซุมนี้มันสิหวาน เป็นข้าวโพดข้าวเหนียวเด้อจ้ะ ข้าวเหนียวหวาน แซ่บซุมนี้จ้ะ จ้า พี่น้อง สำหรับคลิปนี้เฮากับพาพี่น้องมาหักข้าวโพดส่ำนี้แหละจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้จูดี้พาลุยแหน่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ